ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะแม่แม่ <laughs> พ่อใหญ่เสียมแล้วปวกแล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สู้กันแล้วเอาเอา <laughs> เออเออเฮ้ยอย่าอย่าป้านแล้วป้านแล้ว <laughs> เออเก่งตีเก่งตีแม่ว่าเออพระเจ้าจอดปีใหม่ โอ้ยเบิ่งสภาพด้วยค่ะแม่แม่หลังจากแม่กลับมาจากบ้านน้องน้ำโม <laughs> เบิ่งเอาบ่ได้อะโลดเต็มเดินเฮียนเลย พอเสมผูกไว้ค่ะ ผูกไว้ใกล้ๆนี่ก็เลยโอ้โหขนาดองครักษ์ไปน้ำแม่ได้นี่เบิ่งค่ะเบิ่งสภาพแค่เบิ่งไม่ได้เลยดูไม่ได้เลย เต็มอาญะอยู่พี่น้อง คือมาคักแต่ละเหรอโอ้ลูกผู้ใดคือมาดื้อแท้นี่ใหญ่มาแฮงแต่ดื้อตัวนี้แหมโอ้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 ถึกแสบ่นอหึขนาดว่าองครักษ์บ่อยู่เด้นี่ สุดยอดเลยโอ้สวัสดีค่ะจ้าก่อนใจสวยก่อนใจสวยก่อนมาไปปลูกต้นไม้นะแม่บ่ไปบ่ไปปลูกต้นไม้บ่เด็กหน่อยขี้ดื้อหว่านขี้ดินใส่ตะเฮียนเอออุบาทอุเบียบ่ต้องมาจุบเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> มือไอ้ตะขี้ดินนี่แม่บ่ต้องมาจุบกัดมือหน่อยเด้กัดมือหน่อยเด้อย่าดื้อนะห้ามว่านขี้ดินเข้าไปอีกเด้อแม่สิไปปลูกต้นไม้เดี๋ยวได้บ่นี่สิไปก้นหลุมไว้ให้พ่อใหญ่สีมก่อนค่ะเพราะว่าแม่สมปลูกต้นไม้บ่เกิด <laughs> ต้องได้ไปก้นหลุมไว้ค่ะให้พ่อใหญ่สีมมาปลูกนะคะเดี๋ยวไปค่ะไปขุดหลุมช่วยแม่สมกันนะคะแม่แม่ไปจ้าไปพี่น้องได้จอบแล้วค่ะนี่จอบจอบได้จอบแล้วเราจะไปขุดหลุมปลูกต้นไม้กันนะคะที่เออโอ้ยที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะเออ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 ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะแม่แม่นี่เราจะปลูกตรงนี้กันนะคะนี่นี่นี่ค่ะห้าสิเอาข้างๆนี่เลยนี่นี่นะคะปลูกข้างๆนี้เลยนะคะเวลามันโตขึ้นมันจะได้สวยๆอยู่ใกล้ๆป้ายนะคะแม่แม่นี่ค่ะป้ายเฮานี่นะคะป้ายบ้านเวลามันโตขึ้นมันจะได้สวยๆนะนี่นะคะเราจะปลูกตรงนี้เลยนะคะตรงมุมเลยนะคะมุมป้ายเลยนะคะมาค่ะมามาขุดหลุมซอยกันค่ะจะขุดหลุมไว้นะคะให้พ่อเสมมาปลูกนะคะเพราะว่าแม่สมปลูกของบ่เกิดดอกแม่สมเป็นคนมือห่อนค่ะปลูกยังกะบ่บ่เกิดเนี่ยค่ะเป็นคนมือห่อนบ่คือยายพันธุ์เด้ยายพันธุ์เราปลูกของเกิดดีค่ะ ไปไปขุดหลุมกัน มาจ้ะมามา เราจะเอาตรงนี้นะคะเวลามันเวลามันโตขึ้นมามันก็จะเป็นพุ่มนะคะเราจะตัดออก เราจะตัดเป็นพุ่มเป็นพุ่มนะคะแม่แม่ เราจะไม่ให้ หลุมตากไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะ เอาดิน เอาดินนะคะเอาดินมาลงนี่ ถ้าสิเอาดินมาลงก่อนนะคะดินที่เราซื้อมานะคะเราจะเอามา ผสมไว้ก่อนเราจะอันนี้ตอนนี้เราจะขุดตากแดดไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปขุดอีกหลุมกันค่ะ นี่นะคะอีกหลุมหนึ่งเราจะขุดตรงนี้นะคะแม่แม่ ขุด ไว้สองฝั่งนะให้มันเป็น ให้มันเป็นพุ่มอยู่สองฝั่งนะคะให้มัน สวยๆนะคะมันจะได้สวยๆเนาะ ขุดเลยก่อน ตากดินเลยก่อนค่ะเอาดินตากแดดเลยก่อนปวกกันหลายหลายเบิ่งนี่ จะเกิดว่าเราคือปวกค่ะ ปวก ตาเกิดบ่น้อ โอเคค่ะขุดหลุมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วรอตะพญเสียมมาเอาลงดินค่ะ มาแล้วคนปลูกต้นไม้เรา เพิ่งกลับมาจากตัดหญ้าเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย เมื่อยหลายห่อน
มันเด็กตื่นเลย
เตรียมพร้อมแล้วฝุ่น
มันเด็กตื่นเลย
ต้นไม้ดิน
เช้าท่านอาบน้ำ
เออจังคอย เอาลงดิน เอาฝุ่นลงก่อนนะคะ โอ้ยอย่าใจหลายจะเอาดินมาผสมอยู่
เอากับเครื่องกันเนาะ
เราเอาฝุ่นขี้วัวใส่ก่อนนะคะ หลุมนั้นก็ใส่ด้วย
ห้าต้น
เออสร้างมัน
ห้าต้น
เราก็จะเอาดินที่เราซื้อมามาผสมกันนะคะแม่แม่
หนังงัวด้วยนี่
อย่างง่วนนั่นล่ะ <laughs> เอ้ยผู้ช่วยยังได้หลายแถะ ลบลบลบฝนสิมาแล้ว ออกมา เร็วเร็วเร็วแม่ติฟ้าปลูกฟ้าแล้ว อู้ดินดำดีเว้ย อันนี้เพิ่นว่าดินผสมอีหยังนะเพิ่นบอกเฮาอยู่
ข้าว
เออผสมกาบมะพร้าวเพิ่นว่ามันงามดน ดินดำดีนะคะ อืมเฮาก็สิคนคนคนโคเลโคเลโคเลนะคะให้เข้ากัน โอ้ยผู้ช่วยก็จังแม่นหลายเด้อ อุ้ยลมมาแล้วลมมาแล้วลมเย็น ลมพัดฝนมาแล้วพี่น้อง โอ้เซยังสิเอาต้นไม้ให้
ขาอ่อนอยู่
ก็เลยสิอันปลูกเจ้าของก่อนปลูกต้นไม้เนาะ
อืม
ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะแม่แม่
โอ้ย
<laughs> พอเงี้ยเสียงแล้วปวงแล้ว
เมื่อย
ตัดหญ้าหลายแล้วปวง
ก็เพราะหูเนาะ
ตัดหญ้าเบิดมือโหลดมือนี่ เอาโหยโหยโหย
โอ้ยโอ้ย
เออเกิดก็เกิดเด้อ บ่เกิดก็อยู่น้ำคนปลูกเด้อนี่เฮ้ยบ่แม่นองครักษ์เอาสิมาเคลียร์เล่นซะติ
เยอะต้นน้ำ
น้ำอยู่แต่วันสิเคลียร์หม่องบ่น้ำนี่ละเนาะหม่องดินนี่แหล้ว เกิดเด้อบัดนี้ปลูกไว้ให้แล้วเอาลงดินแล้วให้เกิดให้งาม ใหญ่ไว้ โอเค โอ้เพิ่นกดดินขึ้นมาเทิงพี่ เอางามๆเด้องามๆเด้อ อ่าต้นต่อไปเลยจ้า เอาละ อืม ผู้จัดการมานอนเฝ้า <laughs> อ่า <laughs> มีการคู่ก็อีกนะต้นต่อไปนะคะ หลุมที่สองนะคะ เฮาก็สิ ขวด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 คือเก่าล่ะค่ะ ผสมผสมผสม
แต่ละคาเฟ่พนักงาน
พนักงานหูไปทางใดบุ เสียงฝ่าห้องหึมหึมอยู่พี่น้อง เอาละ ต่อไปก็จะเป็นการ เอาลงหลุมนะจ๊ะ ทั้งโน่นนี่ดินดีนะคะปลูกหยังกระตังงามขนาดต้นน้อยหนานี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ปลูกได้ค่ะนี่เกิดเอง เกิดที่กันยิบเลย สามสี่ต้นเลยค่ะตัดทิ้งซื่อๆได้นี่ถ้าบ่ตัดทิ้งน่ะหลายกว่านี้อ้าวงามๆเด้
เออ
อ โหยมันแล้ววะฮิว
โอ้ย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 
คักเนาะพ่อใหญ่เสริม
กาแฟก็บ่ฮู้ว่ะ
<laughs>
มันก็ฮู้ดิเจ้
เศร้าหญ้าออกปะนี่ อืม ก็แม่แม่ก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ
เออไป
ก็
อันนี้มาล้อมไว้
อย่าลืมนะคะ
แนวซักไว้
รักให้กดไลค์ช่วยให้กดแชร์ถ้าอยากมีคน take care ให้กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า
ครับ อาบน้ำ
ไป
เดี๋ยวตามน้ำก่อน